สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับผมเป็นรุ่น Fortuner Leader V นะครับผมสีแดง สุดหล่อคันนี้นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผม ที่มีการปรับออปชันมาเนาะ ตอนนี้ราคารุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่1,517,000 บาทนะครับผม สำหรับราคาของสีแดงแล้วก็สีขาวมุกนะครับผม ถ้าเป็นสีทั่วๆไปสีเทาสีดำอะไรเงี้ยก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ155,000 บาทนะครับผม นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา พาไปชมกันเลยดีกว่าว่ารุ่นนี้มีออปชันยังไงบ้างนะครับผม แดดจ้าเลยวันนี้นะ ครับ เริ่มแรกก็คือจะเป็นไฟหน้านะครับผมเป็นแบบ LED นะครับผมพร้อมไฟ Daylight นะครับรุ่นนี้นะครับ ขยับมาด้านล่างก็จะมีช่องไฟตัดหมอกเนาะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวเวลากระพริบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่จะไม่ใช่แบบวิ่งเหมือนตัว Legender นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะมี ดีไซน์ของเขานะครับจะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น V ก็คือจะได้เป็นออปชันกล้องมองรอบคันนะครับผม มีกล้องหน้าแล้วก็ ส่วนดีไซน์ด้านหน้าของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หล่อสปอร์ตเรียบหรู มีให้ทุกอย่างนะครับสำหรับ Fortuner ของเรานะฮะ ขยับมาด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กนะครับผมเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับ ลายเดียวกันกับตัว Legender เลยนะครับผม แต่ว่าจะได้เป็นแค่ขอบ 18 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับรุ่นนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น คิ้วซุ้มล้อเนาะจะเป็นสีดำด้านนะครับผม บันไดข้างก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับ มาด้านข้างกันต่อเลยนะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมี เหมือนที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้กล้องรอบคันเนาะ มีกล้องด้านหน้าแล้วก็มีกล้อง ด้านข้างครับด้านข้างก็จะอยู่ที่ปลายกระจกนะครับผมเห็นไหม นี่ครับ แล้วก็มีด้านหลังก็คือจะสามารถมองได้รอบคันเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับกระพริบแบบนี้อยู่ที่ปลายกระจกมีให้ทุกรุ่นนะฮะ โอเคคันนี้ก็ รอส่งมอบเนาะติดตั้งกันสาดเรียบร้อยครับผม แล้วก็เป็นกรอบรองแบบ Kevlar นะครับลูกค้าต้องการแบบนี้ก็จัดให้ได้หมดนะครับ มี keyless นะครับผม สองฝั่ง ประตูหน้านะครับซ้ายขวานะฮะ สำหรับรุ่น V นะครับก็จะได้เป็น คิ้วเส้นขอบโครเมียมที่กระจกนะครับผมก็คือจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เนาะรอบคันไปเลยนะฮะ ครับดูหรูครับเพิ่มความหรูนะฮะ ดีไซน์สปอร์ตแล้วก็เพิ่มความหรูเข้าไปอีกตัวสักนิดนึงนะฮะ ครับ เมื่อกี้ลืมแจ้งไปเนาะด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์ไว้ให้ด้วยนะครับส่วนด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์เหมือนกัน4จุดนะฮะ นี่ครับเซ็นเซอร์ของเรานะครับ จริงเซ็นเซอร์ของเรามีให้ทุกรุ่นนะครับผมนี่สำหรับรุ่น V ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ ส่วนดีไซน์กันชนหลังนะครับเป็นประมาณนี้เป็นดีไซน์เดียวกันกับตัวท็อปเลยนะฮะ ตัว Legender นะฮะก็จะมีชายล่างเป็นสีดำนะครับ ส่วนไฟท้ายเป็นประมาณนี้ อันนี้คือกระพริบกระพริบนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวคาดเอวนะครับจะเป็นสี ดำเงานะครับผม Fortuner สีดำเงานะฮะ อันนี้เป็นกล้องนะครับ กล้องด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีที่ปัดน้ำฝนเนาะ สำหรับ กระจกหลังนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับ มาจากโรงงานนะครับผมถ้ารถเป็นสีแดงสปอยเลอร์ก็จะเป็นสีแดงไปด้วยนะครับ รถสีขาวสปอยเลอร์ก็จะเป็นสีขาวเนาะ ข้างบนอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น นี่ครับ ราวหลังคานะครับ ราวหลังคาก็จะเป็นสีเทานะครับมีให้ทุกรุ่นนะครับรุ่น Fortuner ของเรานะครับตัวใหม่ แล้วก็มี เสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ โอเคครับ รุ่นนี้ครับสำหรับรุ่น V ก็จะได้เป็น ฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะครับผมถ้าเราจะกดใช้งานแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ครับผม ฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะฮะ มา จะเปิดจะปิดก็กดปุ่มตรงนี้ได้นะฮะ ถ้าเราจะปิดเนาะ ส่วน ด้านหลังนะครับก็จะมี ช่องสำหรับ อุปกรณ์เครื่องมือนะครับผมพวกประแจแล้วก็แม่แรงต่างๆครับดึงง่ายมากนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ครับมีประแจแม่แรงต่างๆด้วยนะครับ เบาะก็จะเป็นแบบ แขวนเนาะรุ่นของเรานะครับ แขวนขึ้น มันก็จะมีที่เกี่ยวตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ด้านบนก็จะมีช่องแอร์มาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่นั่งแถว3ไม่ร้อนนะครับเพราะว่ารถของเราแอร์เย็นเฉียบนะครับ <laughs> มีที่เปิดไฟให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนเวลาจะปิดฝาท้ายนะครับก็แค่กดปุ่มตรงนี้ นะครับ ฝาท้ายก็จะเด้งลงมาแล้วนะครับ ออปชั่นจัดเต็มครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชม ด้านผู้โดยสารกันต่อนะครับ เปิดง่ายครับ อันนี้เป็น ออโต้ลง4บานเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง กระจกนะครับ มี ปลั๊กให้ด้วยนะครับ สำหรับใครอยากชาร์จแบตชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จได้นะครับรุ่นนี้ มีให้ครบ นี่ครับ ด้านบนก็จะมีช่องแอร์ปกตินะครับ นี่ครับ แอร์แบบออโต้ด้วยนะครับผม มีที่เปิดไฟเนาะ ส่วนเบาะตัวนี้ ของเราเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานสีดำอยู่แล้วนะครับผม เบาะหนังของเรามีให้ทุกรุ่นนะฮะ เรามาชม อันนี้คือจะเป็น keyless ฝั่งนี้เนาะ ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นมี blind spot ให้ด้วยนะครับ เห็นไหม โฟกัสก่อน blind spot ก็เวลามีวัตถุมาใกล้เรานะครับ เช่นมอเตอร์ไซค์ขับผ่าน มันก็จะแจ้งเตือนเป็นสีส้มๆนะครับผม โอเคครับ เริ่มที่แผงประตูก่อนเนาะ แผงประตูก็จะเป็นกระจก ออโต้นะครับผม ทั้ง4บานเลยนะครับ เหมือนที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีที่ ปลดล็อก ล็อกแล้วก็ปลดล็อกปกตินะครับ มีที่พับกระจก อยู่ตรงนี้ อันนี้ที่ปรับกระจกมองข้างนะครับ ส่วน เบาะเราเป็นเบาะหนังเนาะสีดำนะครับ แล้วก็จะมี ตัวปรับเบาะไฟฟ้านะครับ คู่หน้าด้วยนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้าจริงๆมีตั้งแต่รุ่น G อยู่แล้วนะฮะ กุญแจ เป็นระบบ Push Start นะฮะ แค่มีกุญแจติดไว้กับตัวเราใกล้ๆกับตัวเรานะครับผมก็ สามารถทำการสตาร์ทรถได้เลยนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะฮะ อันนี้มีที่ วิวก็คือว่าเวลาเราอยากจะดูกล้องมองรอบคันเนาะเราสามารถกดตรงนี้ได้นะฮะ นี่ครับ นี่ก็เปิดปิด blind spot นะครับ เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ข้างใต้ก็จะมีเบรกแล้วก็คันเร่งนะฮะ ส่วนภายในเนาะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า เริ่มจากด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็น กระจกแบบตัดแสงออโต้นะครับผม ไม่โฟกัสซะงั้น โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็น ที่เปิดไฟนะครับ นี่ครับ หน้าจอครับผม เดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ดูดีกว่า สตาร์ทเหยียบเบรกนะครับผม เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ครับรถก็จะสตาร์ทแล้วนะครับ หน้าปัดก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะ เห็นไหม หน้าจอของเราก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับรุ่นนี้นะครับผม ก็ถือว่าครบเนาะ เล่นเครื่องเสียงได้ปกตินะครับ ถ้าเราอยากจะดูกล้องรอบคันนะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับก็คือจะเป็นคลิกดูวิว วิวปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงหน้าจอตรงกลางเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับปรับมุมมองได้ด้วยนะครับ ว่าต้องการมุมมองแบบไหนเนาะ ครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยอ่ะเข้าเกียร์ถอยแล้วก็เข้ามาเกียร์ R ปุ๊บ ก็จะขึ้นกล้องมองรอบคันเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นแอร์แบบแยกสองฝั่งซ้ายขวานะครับผมแล้วก็ ถ้าฝั่งคนนี้ร้อนนะครับ ก็ปรับมาเลยครับนี่ ถ้าฝั่งคนนี้หนาวก็ปรับขึ้นมาได้นะครับผม แยกสองฝั่งได้นะครับเผื่อคนนี้ร้อนคนนี้หนาวนะครับผม อันนี้หรือว่าจะกดแบบออโต้ก็ได้นะครับ นี่ก็เปิดปิดปกตินะครับ แล้วก็จะมี ที่เสียบสาย USB นะครับ เมื่อกี้ลืมแจ้งไปเลยถ้าเราเชื่อมต่อนะครับ กับเครื่องเสียงเราเนาะถ้ามีคนโทรเข้าเราก็สามารถรับสายจากตรงนี้ได้นะครับผมนี่เห็นไหม รับสายวางสายหรือว่าเราฟังเพลงแล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้นะครับผม โอเค ส่วนตัวนี้จะเป็น ที่ปรับ หน้าจอตรงนี้เนาะ หน้าจอเรือนไมล์ของเรานะครับ นี่ครับ อยากตั้งค่าอะไรก็จัดไปเลยนะครับ ตัวนี้จะมี paddle shift มาให้ด้วยนะครับผมเห็นไหม จะเป็นก้านๆอยู่นี่ครับหลังพวงมาลัยนะครับ สองฝั่งครับมีบวกแล้วก็มีลบให้ด้วยนะฮะ ครับไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือสำหรับรุ่น V เนาะจะมี wireless charge มาให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีมือถือนะครับ ที่สามารถรองรับการชาร์จแบบนี้ได้นะครับ ก็ สามารถเอาโทรศัพท์ของเรามาวางนะครับผมก็ชาร์จได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น ที่วางแก้วนะครับ เกียร์ก็จะมีเป็นเกียร์6 speed เนาะ จะมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ S ปกตินะครับ รุ่นนี้ก็จะมีโหมดให้ด้วยนะครับ จะเป็นโหมด Eco ก็ประหยัดน้ำมัน Power ก็อยากจะขับแรงๆหน่อยก็กดโหมด Power ได้นะฮะตัวนี้นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้า ใครสนใจนะครับก็สามารถ ทักมาสอบถามเราได้นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับรุ่น Fortuner ของเราทุกรุ่นนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ